เอาละครับช่วงนี้เราไปเลยก้าวกันต่ออยู่เรื่องเกษตรนะครับเกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันในตำบลถุงกงหันมาเลี้ยงหมูเป็นอาชีพเสริมนะครับแต่ประสบปัญหาขาดทุนครับเอา
อืม
หลังจากนั้นก็มาทดลองเลี้ยงไข่พั่มสดนี่คือไอ้เหลาเนี่ย
อ่าไข่พั่มเคยกินไหม
ไม่เคยกินเป็นพืชน้ำแต่ว่าสร้างรายได้นะไปเลที่อยู่ผันพลือไข่พั่มนี้
อืม ค่ะ
นะครับโดยนางชยาพรนินยกิจนะครับนินลกิจนะครับสี่สิบเจ็ดปีชาวสวนปาล์มน้ำมันเกตุงกงนี้การนิดนะเดิมเนี่ยทำสวนปาล์มนะครับข้างบ้านประมาณห้าหกไร่แหละแต่ด้วยความยากจะมีอาชีพเสริมจากสวนปาล์มหันมาเลี้ยงหมูในในสวนปาล์มนะแต่ประสบปัญหาขาดทุนนะครับราคาหมูมันไม่แพงเลยน้องอิงอมหลายปัจจัยนะครับอย่างนั้นมาลองปลูกผักปลอดสารพิษนะครับที่ชื่อว่าไข่พั่มไข่พั่มใช่ไหม
อืม ไข่พั่ม
เป็นพืชน้ำเลี้ยงง่ายนะครับโดยทดลองกินเองก่อนเลือกจากนั้นก็ ก็จะพอเลี้ยงแล้วหน่อยมีประโยชน์จึงขยายโบนะครับอีกสี่โบนะครับประโยชน์ของไข่พั่มมีโปรตีนสูงไฟเบอร์สูงวิตามินบีสิบสองนะครับและกรดอะโน
อะมิโน
อะมิโนนะครับอ่าแคลเซียมนะครับธาตุเหล็กนะคลอโรฟิลล์สูงนะครับอ๋อก็เป็นสำคัญต่อร่างกายพี่นะอ่านั่นแหละเพื่อชิมเลยนั้น
นั่นแหละทีนี้พอเลี้ยงมาสักสองสามเดือนค่ะผลตอบรับมันดีและลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มลูกค้าที่ว่ารักสุขภาพค่ะอุ้ยนี่แกค่ายกลองละห้าสิบบาทเองนะทำให้อ่านั่นแหละทำให้ตัวเองมีรายได้จากการค่ายไข่พั่มนี้และวันละประมาณสามร้อยถึงห้าร้อยบาทค่ะก็นับว่าเป็นรายได้ที่น่าพอใจกับการทำอาชีพเสริมไม่ที่ว่าอยู่บ้านไม่ต้องไปไหนอะนะทางด้านของนายภูลซักโซพลปทุมรักในอำเภอกาญจนดิษฐ์ค่ะท่านก็บอกว่าไข่พั่มเนี่ยเป็นพืชน้ำชนิดไม่ที่ว่าเอามาเพาะเลี้ยงในพื้นที่ตำบลทุ่งกงอำเภอกาญจนดิษฐ์นี่แหละซึ่งทางอำเภอก็มีการสนับสนุนนะคะในเรื่องของการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้กับบุคคลภายนอกหรือว่าลูกค้าดังนั้นการสนับสนุนผู้เพาะเลี้ยงการมีส่วนสำคัญนะคะคือการเลี้ยงเนี่ยต้องมีเอ่อเขาเรียกว่าสุขลักษณะนะคะต้องเสริมสร้างวิชาการให้กับคนเลี้ยงลดรายจ่ายให้มากที่สุด
ครับ อืม ไข่พั่มเนี่ยนะ อืม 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 ครับ อืม
อีกทางยังมองว่าการใช้พื้นที่เพียงเล็กน้อยเนี่ยก็สามารถจะมาสร้างอาชีพเสริมกันได้แล้วนะคะสร้างรายได้ผู้ประกอบการซึ่งทางภาครัฐก็ให้การสนับสนุนเพราะฉะนั้นแล้วใครที่สนใจไข่พั่มนี่ติดต่อไปได้ที่คุณชยาพรกันได้เลยนะคะหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์
ครับ ครับ
แปด สี่